ครับ สวัสดีครับ <coughs> หนุ่มเมืองหิน ชีรีส์ไทบ้านครับ มื้อนี้มาซอยเพิ่นเอาข้าวขึ่นเล้านะครับ เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดนาดอก <coughs> บ่มีไฮ่บ่มีนาคือบ้านคือเมืองเพิ่นนะครับ แต่ก็มาซอยนะครับ มาซอยเพิ่นเฮ็ดข้าวขึ่นเล้าครับ หลายเจ้าครับอยู่ในนี่ พู้นอยู่ไกลครับ ไฮ่แล้วแต่ว่าถ่ารถนะครับ พักกินข้าว ตอนนี้เลยมาอยู่ฮ่ม มาพักฮ่มนะครับ นี่คือผลผลิตของเกษตรกรที่บ่เป็นราคาครับ ราคาเดียว กิโลหนึ่งนี่ซื้อมาม่าได้ห่อหนึ่ง ถืกกว่ามาม่าครับ มาม่า 7 บาท ข้าว 6 บาท เทไว้เลย
ครับ จุดนี้มีมายากลนะครับ สำหรับที่ครับ เด็กๆ ครับ
มา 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 ขึ้นรถ ไปเอาข้าว แบกข้าวขึ้นเล้านำกันนะครับ มีอยู่สี่คนนะครับ ที่จะไปเอาข้าวขึ้นเล้านำกันนะครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ติดตามรับชมหนุ่มเมืองหิน ชีรีส์ไทบ้าน สวัสดีครับ